อ่าอ่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนถ่ายหงายเลยใจเย็นนะ
เอ้ย ครับสวัสดีครับผมเจอกับช่องท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับผมคันนี้ก็เป็นคันที่สามนะครับอย่าลืมนะครับผมเจ้าของคนเดียวกันนะฮะ
อ่า
<laughs> อ่าพี่เจ้าของมาเข้ากล้องหน่อยครับพี่
อ่า
<laughs> นี่นะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับรถคันนี้เป็นเป็นเครื่องคาบูแล้วก็เป็นเก๋งสเปซี่นะฮะ
อ่า
เอสอง
ผมเอ
ค่ะ
เอสอง
สอง อ๋อคันนี้เป็น เอ สอง เนาะอ่าเครื่องเป็นคาบูสภาพสีภายนอกเดิมๆนะฮะบอกได้คำเดียวว่าคันนี้เดิมๆบางๆเลยนะฮะ
อ่า
นะฮะเดิมบางครับผม คันนี้ มามาดูสเปซี่คันนี้ผมว่าเป็นรถที่หายากคันหนึ่งนะครับผมรุ่นนี้นะ หายากมากพอๆกับรถกระบะเลยนะครับ
อ่า
แต่คันนี้มันก็เป็นกระบะนะครับผมนะฮะ
ตั้งแต่
เพราะว่าเป็นรถ
ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยเนาะ
เป็นรถสเปซี่ เอ สอง แล้วก็เป็นกระบะที่เป็นป้ายเขียว
ใช่ป้ายเขียว
นะฮะ
อ่า
ซึ่งมันหายากมากนะครับเวลาไปต่อทะเบียนขนส่งอ่ะรุ่นนี้จะไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีเลย
ครับ
อ่า
นะ โอ้เครื่องเดิมเสียงดีนะฮะเสียงดีเลยเสียงนิ่มช่วงล่าง โอ้ช่วงล่างใช้ได้ไม่มีเสียงไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอีทไม่มีอะไรเลย
อ้าว ไม่มีอีดออดเลย <laughs> นะรถรถคันนี้ได้มาได้ทำอะไรไปบ้างไหมพี่
อ่า
ก็ คันนี้แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะมีแค่เสียก็ก็แก๊กแก๊กแล้วก็ให้ช่างแถวนี้ทำให้
ครับ อ๋อ แล้วถามว่าใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยคือแอร์ตอนนี้เย็นไหมฮะ
แอร์เย็นค่ะ
แอร์เย็นแล้วเครื่องก็ไม่มีปัญหาจุกจิก
ใช่ เครื่องไม่มีปัญหา
ความร้อนเหรอพี่
ความร้อนไม่ขึ้นค่ะ
ความร้อนไม่ขึ้นนะฮะ
เพลงเพลงเพราะด้วย
อ๋อ
มีเพลงด้วย
มีเพลงให้ฟังด้วย
มีเพลงให้ฟังด้วย
แอร์เย็นเพลงเพราะนะฮะตรงตามตำราเลยครับผมตอนนี้
อ่า
<laughs> อ่า นะแม็กสวยยางยางก็เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ
ค่ะ
ครับยางก็ยังพอใช้ได้ได้อีกนานนะฮะ นะ โอ้สเปซี่
สเปซี่ เอ สอง เอ หนึ่งเขาจะมีจะงอยอยู่หน่อยหนึ่ง
เอสอง อ่ามีติ่งหน่อยนะฮะ
ใช่
สวยครับผมสวย
ค่ะ
เนี่ยฮะบางมาก
<laughs>
นะเป็นสีเดิมๆครับผมเครื่องคาบูนะฮะ แล้วเกียร์เหรอครับพี่
เกียร์เกียร์ออโต้ค่ะ
โอ้
อ้าว
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
<laughs> ตอบโจทย์มาก
<laughs> เครื่องคาบู
เพิ่งไปเปลี่ยนมา
อ่า
เกียร์ออโต้นะครับผม
อ่า
นะฮะ
ราคาคันนี้อยู่ที่
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันค่ะ
หนึ่งแสน
ครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันต้องบอกว่ารถคันนี้มันเป็นรถที่หายากนะฮะ
สามหมื่นแปดพัน อ่
ใช่
ราคารถคันนี้หายากอีกอย่างพร้อมใช้งานนะ
า อ่า
อ่ะ ถึงจะเป็นเครื่องคาบูแต่ถ้าเจอคาบูสภาพดีๆก็ใช้งานได้ไม่แพ้เครื่องหัวฉีดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ
ภายใน
นี่
อาจจะถ่ายก่อนเดี๋ยวเขาเข้าไปตรง
อ่ะได้ โอ้ภายภายในเดิมแต่สภาพดีมากนะครับ <laughs> เนี่ยฮะเบาะก็ยังเดิมๆเลยนะฮะเบาะถ้าเป็นรถกระบะเบาะเขาจะมีเป็นหัวค้อนนะฮะ นี่เลยมาดูเกียร์ก่อนนะเครื่องเป็นอ่ะเกียร์เป็นออโต้ นะฮะ <laughs> เนี่ยฮะราคาเขียนไว้เลยนะครับผมพี่ก็เขียนไว้เลยคาบูแปดร้อยห้าสิบ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับผม
ส่วนการต่อรองก็ติดต่อได้
ต่อรองได้เลย
อ่า
เลย
ค่ะ
ติดต่อมาได้เลยนะครับ
อ่า ได้
อ่าเดี๋ยวเปิดแอร์นะครับผม
สเปซี่นี่คือเห็นไหม
เนี่ยมันนั่งได้เดี๋ยวเข้าไปนั่งให้ดู
อ่าเข้าไปเข้าไป
อ่ะ
นี่เลยอ่ะเอาเบาะลงเอาเบาะลงเอาเบาะลง
นี่ฮะ
นี่เลย
นี่ครับผม นั่งได้สบายอันนี้คือกึ่งกึ่งกระบะกึ่งเก๋งนะครับผม นะฮะ
ก็คือสมมติครอบครัวเล็กๆมีลูกอ่ามีลูกน้อยๆสองคน
ไปมีลูกสองสองคนก็ไปกันได้นะครับผม
อ่า มันตอบโจทย์นะแล้วก็
เนี่ยพวกนี้เก็บได้หมดเลยเนี่ยโอ้เขาเก็บได้เนียนมากนะครับสวยมาก
อ่าถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ
นะฮะ นี่เลยปกติตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีกันนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเก็บได้สวยงาม
ตอบโจทย์คือเป็นรถครอบครัวได้ด้วยแล้วก็เป็นเป็นบรรทุกได้ด้วย
อ่ะ ใช่ ใช่ครับผมนะฮะ อ่ะแต่ที่เด็ดเลยมันหายากอะรุ่นนี้บอกได้เลยนะฮะยิ่ง
หายากจริง
ยิ่งเป็นป้ายเขียว ถ้าคนเล่นเนี่ยมาเจอเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะหลุดไปง่ายๆหรอก
อ่าทดสอบแอร์ไหม
อ่ะเดี๋ยวทดสอบแอร์
อ่า
ครับผม
อ่าเห็นไหมปิดประตูแน่นตึบ
อ่ะ เปิดแอร์ จอดอยู่เฉยๆนะฮะเครื่องเปิดแอร์ไม่ดับนะครับผม
นี่ เออเอาสิเอาสิ
เครื่องเสียงมีอะไรไหมนี่
เครื่องเสียงเปิดได้
อ่าเปิดได้นะฮะพี่เขาบอกว่าแอร์เย็นเพียงพอนะฮะ
อืม อ่าแต่เราอะคือต้องต้องเน้นย้ำว่าถ้าเกี่ยวกับเพลงอะมันจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เราจะไม่สามารถ
เนี่ยเรามาทดสอบให้เลย อืม
test ให้ดูแบบนานๆได้อะไรเงี้ย
ไมค์คันนี้น้อยมากนะไมค์คันนี้
อ่า
นะฮะ ห้าหมื่นหกพันนะครับผมไมค์รถคันนี้
พูดได้เลยว่าเป็นรถหายาก
อ่าแล้วคันนี้เป็นรถเดิมมากเลยนะฮะทุกอย่างเดิ้มนะฮะก็ตามสภาพอายุการใช้งาน
โอ นี่นี่นี่ตามสภาพนี่เรารีวิวตามสภาพอันนี้เป็นคราบแต่มันไม่ใช่แบบเชื้อราอะไรนะเป็นคราบการใช้งาน
อ่า ใช่ครับผม
นี่เลยเป็นคราบการใช้งาน
นะ แอร์เย็นครับผมแอร์เย็นแล้วนะครับนะเนี่ยผมลองดูแอร์เย็น
อ่า นี่ เนี่ยถามว่าเรารีวิวตามความเป็นจริงนะแต่ถามหน่อยรถยี่สิบสามสิบปีเนี่ยหลังคาได้ขนาดเนี้ย
อ่ะ
อ่ะ
ครับผม
ดีปะล่ะแค่นั้นแหละท่านผู้ชมนี่
อ่ะเดี๋ยวคันนี้เราจะไปทดสอบวิ่งแล้วกัน
อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ้าของให้ให้ไปด้วยแล้วกัน
นะครับผม อ่ะ ครับ
มากเลยโอ้ไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือก อ่านี่เห็นไหมนี่คือมาสามคนชิวๆสี่คนนี่คือแบบสบายมาก
เนี่ยฮะเกียร์ออโต้นะครับผมสำหรับคนที่หาเกียร์ออโต้ผมว่าคันนี้น่าจะไปไวนะ
อ่าตอบโจทย์ตอบโจทย์
อ่าแล้วเป็นมันเป็นกระบะด้วยไง
ใช่เลี้ยวซ้ายระวังรถนะคะ
เออ
ค่ะ
ส่วนใครสนใจก็ นี่เลยทางเจ้าของบอกว่ามาลองขับมาลองดูอ่ามาลองก่อนเนาะเพราะว่า
มาลองก่อนค่ะ เราจะไม่ขายรถ <laughs> ใช่
โดยที่คุณไม่ได้ลอง นะฮะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะต้องเนี่ยต้องมาลองรถดูก่อน
โอ
อ่า
เพราะเราจะไม่จบกลางอากาศเหมือนกันค่ะ
้
ใช่ใช่อย่างเงี้ยคือชัวร์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าคนซื้อ
ถ้าถ้าตรงไปจะง่ายกว่าเนาะ
ตรงตรงไปก็ได้ค่ะ
อ่าคนซื้อคือมาซื้อมาเลือกมาลองขับดู
โอ้เครื่องเครื่องถือว่าแบบ นิ่งมากนะตอนนี้ขับดูมัน
ค่ะ
คือมัน
โอเค
อารมณ์คือมัน <laughs> ยังไงอะ
<laughs>
รถมิล่าเนาะต้อง
ใช่ต้องรถมิล่า
ถามว่าอายุการใช้งานเขามาเนี่ยเขามาอยู่ได้สภาพ
อย่างนี้
นี้แล้วเป็นสภาพที่ดีนะฮะ
ค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวรถคันนี้นะฮะผมบอกได้เลย
ปรับกระจกไหม กระจก
อ๋อกระจกแล้วฮะ
ปรับไหมคะ
ปรับก็ได้ครับ
อ่า
อ๋อ นะฮะขึ้นนิดนึง
อ่านี่เลย
ครับผม
พอไหมคะ
พอแล้วครับ
อ่ารีวิวเห็นไหมรีวิวตามความจริงทุกอย่างนะ
รีวิวจากความจริง
ใช่ เนี่ยแบบว่าเคยมี
เนี่ยฮะ
เอฟ ซี บอกว่าอวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่ได้อวยนะเราไม่ได้อวยเราไม่ได้มีผลประโยชน์
ไม่เอาไว้
เราเจอรถดีเราก็บอกว่าดีนะครับการใช้งานรถพร้อมใช้ไหม
เลย อ่า อ่า
ตากแดดแป๊บหนึ่งนะมันก็เลยร้อนหน่อย
อ่าครับผม
ไม่ร้อนนะตอน
ยังไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนเหรอคะ
นี้แอร์คือมันมาถึงคนหลังได้สบายอ่ะ
ไม่ร้อนนะ เนี่ย
อ๋อ
เราต้องเร่งมันหน่อยนิดนึง
อ่า
อ่า
ต้องใจเย็นๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสักพักมันจะเย็น
ครับผม
ใช่
มาก
เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน
อ่าอ่า <laughs>
คนข้างหลังคนถ่ายหงายเลยใจเย็นนะ
เอ้ย อันนี้เครื่อง อี ดี สิบ นะครับผมนะ
อี ดี สิบค่ะแปดร้อยห้าสิบ
ถ้าคนแบบขับชิวๆส่งลูกไปโรงเรียน
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อ่า
สบาย
สบายเลย
สบายมากเลยครับผมขับไปทำงานอย่างเงี้ย
ใช่
นะ
แต่ถามว่ามันไปทางไกลก็ไปได้นะ
ไปได้ค่ะ
อ่าไปได้
ใช่
แต่ว่าต้องเข้าใจรถนิดนึงเพราะเขาซีซีเขาน้อย
อ่า อ่า
สักเจ็ดสิบแปดสิบโลพักทีนึง
ใช่ครับ
อ่าใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็อย่าไปคิดอะไรมากเหมือนเราแวะพักตาม
ต้องอย่างเงี้ย
ก็เอาง่ายๆ
ปั๊มนะ
ใช่
เครื่องเขามันก็นาน
เออ
ใช
แล้วนะครั่บแต่ถ้าอยากจะเดินทางไกลแบบสบายใจคุณใช้เครื่องตัวนี้ไม่ต้องไปซ่อมมันหรอกถ้ามันพังมาคุณเปลี่ยนเครื่องเลย
ค่ะ ใช
อ่
่
นะครับคนเล่นรถมิล่าเขาจะไม่ซ่อม
า
ใช่ไม่เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยนะฮะ
คือเซอร์ไพรส์มากวันนี้มาเจอสเปซี่คือ
โอ้แต่แอร์แอร์เย็นมากอ่ะ
แอร์เย็น
ใช่
อ่ะแอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นมากเดี๋ยวเบาก่อนเบาก่อน
แอร์เย็น
เดี๋ยวซ้ายกันนะคะ
อ๋อ นี่ฮะเราขับแบบอารมณ์ขับในเมืองเลยนะเหมือนเราใช้งานจริงๆนะฮะ
ใช่
อ่านี่เลย
อืม
ไป test กันให้ดูเลยเห็นไหม
นะฮะไฟลงไฟเลี้ยวโอ้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะฮะโคตรสบายอ่ะ
สบายเดี๋ยวซ้ายอีกทีนะคะซ้ายซอยนี้
ครับผม
อ่า
ผมเข้าใจแล้วแล้วครับผมทุกวันนี้ วัยรุ่นเขาก็ยังชอบเกียร์ออโต้ไม่รู้เป็นไร
ชอบ ที่โอ้ตอนแรกตอนแรกเขาเป็นเขาเป็นเกียร์ธรรมดามาก่อน
นะฮะ อ๋อ
ลูกค้าก็แบบจะให้แฟนขับจะให้เอ่อลูกขับอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเราก็เลยไปเปลี่ยนเกียร์ให้
อ่าครับผม
อืมนะคันนี้คือตอบโจทย์นะ
อ๋อ
ตอบโจทย์
เพราะว่าในการรีวิวอ่ะส่วนมากที่ที่จะขายไม่ได้ติดอย่างเดียวคือคนจะติดว่า
ติด เนี่ยฮะติดเกี
อ่าติด
อ่า
ยร์เนี่ย
เกียร์
<laughs> เกียร์เพราะเดี๋ยวนี้เนาะมันสมัยใหม่
<laughs> อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วอ่ะเกียร์ออโต้ก็จะตอบโจทย์กว่า
คือมาที่ร้านพี่เขาเนี่ยโหมีแต่รถแบบพร้อมใช้งานแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ
อ่
ค่ะ
อ่าเกียร์ธรรมดาไม่ต้อง
า
ไม่ <laughs> ไม่มีแล้วค่ะ
ถามหาใช่ไหมฮะ ไม่มีแล้ว
เรียกเรียกเลยว่ามาเลือกเอาเลยว่าจะเอาคา
ใช่
<laughs> ครับ
บูหรือเครื่อง
เครื่องหัวฉีด
อีเอฟเอยอะไรเอยเนาะ
ใช่
นี่ เลยมีให้เลือกครบเลย
อืมพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานที่ร้านจะพร้อมใช้งานทุกคันนะคะ
สำหรับ อ่าการที่เราจะเดินทางไกลรถพวกนี้เราก็ต้องดูน้ำดูน้ำมันมันนะครับแล้วแล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ใช้น้ำมันเครื่องดีมันก็จะเครื่องมันก็จะไม่ได้ร้อนมากนะ
นี่
ค่ะ
อ่า
เลยเห็นไหม
ครับผมหลังจากที่เราได้ทดลองมาก็เป็นรถที่ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับผมนะฮะ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่เครื่องมันก็ใช้งานได้ปกตินะฮะแต่ก็อยากให้ทุกคนมาดูมาตัดสินใจกันเอง
ได้ทางเจ้าของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าอยากให้
นะส่วนผมก็เป็น อ่า
มีไอ้นั่นโทรหายังขนส่ง
มาดูมาลองก่อนก่อนที่จะ
ครับ
ไอ้ร้านนั้นอะ
ตัดสินใจซื้อเนาะ
แต่ก่อนอื่นก็คือสเปซี่คันนี้ต้องแนะนำเลยมันหายาก
ต้องโทรหาพี่ อ่า
เนี่ยแล้วเป็นเกียร์ออโต้พร้อมพร้อมใช้งานนะฮะอ่าให้ทุกคนมาดูมาขับดูก่อนมาดูว่า feeling ในการขับเป็นยังไงนะครับผมนะฮะอ่าทุกอย่างโอเคภายนอกนะฮะภายนอกภายนอกดูดีเลยนี่ฮะใครต้องการรถเดิมๆเครื่องเดิมๆนะฮะคันนี้เลยนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้ Top Speed Toy ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมิร่าพาตะลุยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ